นี้เนี่ยถ้าคนเพชรบุรีจะรู้อยู่ก็คือว่าช่วงปีที่ผ่านมา
ครับ
จะมีนกขาวตัวหนึ่งถูกเลี้ยงอยู่หน้าร้านขายแก๊สอยู่ริมถนนใหญ่ การแข่งขัน
อย่างที่บอกไว้ครับคุณผู้ชมครับเขาเป็นซุปตาของวงการนกกรงหัวจุกแฟนซีไปแล้วตอนนี้ไม่มีสนามไหนในประเทศไทยไม่รู้จักเขา
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าถือว่าถ้าเป็นนกเนี่ยจัดอันดับ ranking อย่างที่เคยโปรยไว้ในตอนปลากัด
นะ
คราวที่แล้ว อันนี้เป็นเทคนิคหรือเปล่าที่ทำให้เขาแข็งแกร่งอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
เป็นเทคนิคของครูเพลงเขาเลยก็คือครูเพลงเขาเนี่ย
ตั้งใจเลย
ตั้งใจก็คือเฮียเพลงเนี่ยตั้งใจว่าจะสร้างนกขาวที่เป็นนกแข่งตัวหนึ่งขึ้นมา
คือ ranking อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยหรือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย
ณตอนนี้สีขาวเนี่ยจากการแข่งขันสองสนามที่ผ่านมา
ครับ
เขาเป็นขาวตัวเดียวที่อยู่ในแรงค์ที่หนึ่ง
โอ้นะครับถึงทำให้คนอ่ะมาช่วยกันเชียร์ช่วยกันลุ้นเวลาที่บัวขาวลงสนาม
ครับเพราะเนื่องจากว่าเขามีเพลงประจำถิ่น
ใช่ไหมครับ ครับ
ซึ่งเป็นเพลงที่ขวัญใจชาวเพชรบุรีจะชอบมาก
เพลงประจำถิ่นเลยเหรอ
เป็นเพลงเป็นเพลงถิ่นเป็นเพลงแบบถิ่นของเพชรบุรีเลย
ครับผมได้กว่าจะบ่มเขาเนี่ยใช้เวลานานไหมครับกว่าจะ
นกตัวนี้เป็นนกที่เตรียมโปรเจกต์กันมาประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งนะคุณผู้ชมครับกว่าจะมาเป็นบัว สวัสดีครับผมมาดามตีสิบครับตุ้ย NOKSPORT ครับวันนี้เรายังอยู่กับคุณต้นอินเตอร์ฟิตนะครับ
กลับมาวันที่สองนะครับพี่
กลับมาวันที่2แต่เราไม่คุยเรื่องปลาแล้วเพราะว่าเรื่องปลาเนี่ยถ้าใครยังอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ไหนนะคุณต้น
0845339499 ครับ
โทรมาเรื่องนี้ครับเราดูคลิปปลาแล้วยังไม่จุใจ หาข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่เบอร์นี้แต่ตอนนี้เรามาจะพูดถึงเรื่องนกคุณต้นนี่ผมจะเรียกชื่อหนึ่งเป็นพี่เอสุภาชัยได้ป่ะเนี่ย เหมือนกับเป็นคนที่ปั้นซุปตาเข้าสู่วงการใดวงการหนึ่ง
คือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องสุดครับ
ใช่ไหมครับเรื่องปลานี่ก็สุดแล้วแต่วันนี้เรื่องนกเราจะมาพูดคุยถึงเจ้าบัวขาว
ต้องสุด ครับ
มีนามสกุลเขาไหมครับบัวขาว
บัวขาวสอเฮียเพ้งครับ อ่าให้ชื่ออาจารย์เขาด้วย
นี่นะครับเป็นอาจารย์ครับมีเสียงร้องก็คือเป็นเสียงละอูเลย
ใช่ครับ
นะครับเรื่องราวของบัวขาวบัวขาวเป็นใครเดี๋ยวเราให้ชมนิดนึงก่อนบัวขาวเป็นใครอะไรยังไงครับ
บัวขาวเหรอครับบัวขาวของเราที่นี้ไม่ใช่เป็นนักมวยนะครับ
อ้าวเข้าใจผิดแล้วเนี่ย
แต่เขาเป็นนักสู้บนราวเหล็กครับ
โอ้โหนักสู้บนราวเหล็ก
ใช่
ตัวไหนครับที่อยู่ด้านหน้าดำหรือเปล่าครับตรงนี้
อ่า ตัวนี้ยังไม่ใช่ครับอันนี้ก็คือเอามาให้ดูครับอันนี้ก็คือเป็นนกปากสีขาว
ครับ
แต่บัวขาวเนี่ยจะสังเกตว่าจากไซส์เขาปุ๊บพี่จะเห็นเลยว่าไม่เหมือนกัน
โอ้นี่ข้างๆอดัมนี่เองบัวขาวอยู่ตัวนี้
ใช่ครับบึกเลยครับ
โครงสร้างใหญ่
ใช่ครับ
สีขาวทั้งตัว
ใช่
นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะขอบตาแก้มสีแดง
แก้ม แล้วมีคิ้วแดง
คิ้วแดงนะครับ
ครับ
ครับผมตรงนี้
บัวขาวนี่ตอนนี้ถือว่าเป็นนกที่ฮอตที่สุดในการแข่งขัน
อย่างที่บอกไว้ครับคุณผู้ชมครับเขาเป็นซุปตาของวงการนกกรงหัวจุกแฟนซีไปแล้วตอนนี้ไม่มีสนามไหนในประเทศไทยไม่รู้จักเขา
ครับ ใช่ครับไม่
เพราะว่าถือว่าถ้าเป็นนกเนี่ยจัดอันดับ ranking อย่างที่เคยโปรยไว้ในตอนปลากัด
ครับ เห็นไหมเมื่อกี้มันจะกัดมือพี่อดัมพี่เอามือไปจิ้มมันมันจะกัด
คราวที่แล้ว ไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้ดุมาก
ดุมากนะคือ ranking อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยหรือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย
ณตอนนี้สีขาวเนี่ยจากการแข่งขันสองสนามที่ผ่านมา
ครับ
เขาเป็นขาวตัวเดียวที่อยู่ในแรงค์ที่หนึ่ง
โอ้นะครับเพราะในนกของกรงหัวจุกเนี่ยก็จะมีหลายสีสีปกติก็คือสี
มีด่างมีด่างมีโอวัลติน
ครับ ครับผม
มีขาวแล้วมาแข่งรวมกัน สนามล่าสุดที่เพชรบุรีที่จัดที่ป่าไม้เพชรบุรี
ครับผม
เขาได้ที่สอง
ครับ
ที่สองเนี่ยแต่ตัวที่ได้ที่หนึ่งเป็นสีโอวัลติน
ครับผมก็คือไม่ใช่สีขาวถ้าอันดับ ranking สีขาวต้องตัวนี้เลยและสนามก่อนหน้านี้ก็ได้รางวัล
ต้องตัวนี้ครับ ที่ชัยนาท
มาเรื่อยๆมาตลอด
ครับผม
ต้องว่างั้นเลยถึงทำให้คนอ่ะมาช่วยกันเชียร์ช่วยกันลุ้นเวลาที่บัวขาวลงสนาม
ครับเพราะเนื่องจากว่าเขามีเพลงประจำถิ่น
ใช่ไหมครับ ครับ
ซึ่งเป็นเพลงที่ขวัญใจชาวเพชรบุรีจะชอบมาก
เพลงประจำถิ่นเลยเหรอ
เป็นเพลง เป็นเพลงแบบถิ่นของเพชรบุรีเลย
ครับผม
เขาเปิดเป็นพวกสำนวนเพชรบุรีตากแดดละอูพวกนี้เลยครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
ครับ
ความสามารถนี้กว่าจะได้มานี่ไอ้บัวขาวอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้1 ปี 5 เดือนครับ
1 ปี 5 เดือน
ครับ
ได้กว่าจะบ่มเขาเนี่ยใช้เวลานานไหมครับกว่าจะ
นกตัวนี้เป็นนกที่เตรียมโปรเจกต์กันมาประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งนะคุณผู้ชมครับกว่าจะมาเป็นบัวขาวในสนามราวเหล็กณปัจจุบันนี้แล้วมีชื่อเสียง
นกตัวนี้เนี่ยถ้าคนเพชรบุรีจะรู้อยู่ก็คือว่าช่วงปีที่ผ่านมา
ครับ
จะมีนกขาวตัวหนึ่งถูกเลี้ยงอยู่หน้าร้านขายแก๊สอยู่ริมถนนใหญ่
ทำไมเขาเลี้ยงขายหน้าริมถนนใหญ่ตรงนั้นแถวเพชรบุรีนี่น่าจะมีรถผ่านไปมาเยอะด้วยโดยเฉพาะ
ใช่ แขวนวางไว้อยู่หน้าร้านขายแก๊สนะครับหน้าร้านขายแก๊สแล้วก็ติดถนนใหญ่มีทั้งรถปิ้งปลาหมึกรถสิบล้ออะไรก็วิ่งกันอยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับ อันนี้เป็นเทคนิคหรือเปล่าที่ทำให้เขาแข็งแกร่งอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
เป็นเทคนิคของครูเพลงเขาเลยก็คือครูเพลงเขาเนี่ย
ตั้งใจเลย
ตั้งใจก็คือเฮียเพลงเนี่ยตั้งใจว่าจะสร้างนกขาวที่เป็นนกแข่งตัวหนึ่งขึ้นมา
ครับ
แล้วคราวนี้การที่เขาเฮียเพลงทำวิธีนี้ทำให้นกบัวขาวณปัจจุบันเห็นไหมครับสู้
อ่า
ปัจจุบันเนี่ยนกบัวขาวเวลาแข่งขันเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ รถไอติมวิ่งผ่าน
ครับ
เหยี่ยวบินข้ามหัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
แม้กระทั่งเหยี่ยวก็ไม่ได้สนใจเรื่องเสียงตรงนี้เลยคือเขาผ่านเสียงที่แบบว่าอึกทึกครึกโครมมาหนักหนาสาหัส
ไม่สนใจเลยตัวนี้ พอควรทั้งชีวิต
ทั้งชีวิตเขาแล้วเลยไม่ได้รู้สึกกังวลกับเสียงที่มันเข้ามาในช่วงระหว่างการแข่งขันเลย
ครับ เป็นนกที่สมาธิดีมากครับ
โอ้โหสุดยอดครับหลายรางวัลที่พูดถึงนี่มีรางวัลอะไรกันบ้างครับณปัจจุบันนี้
รางวัลครั้งนกตัวนี้นะครับก่อนที่จะไปแข่งถ้วยใหญ่เนี่ยผมลอง test สนามเล็ก
ครับผม
ไปวันแรกก็ไปลองบัตร open
ครับ
กินที่สาม
โอเพนี่คือรวมสีทุกสีเลย
รวมนกดำเลย
รวมนกดำเลยนะครับได้ที่สามอันนี้ตอนแรกๆที่ลงสนามนี่
กินที่สาม
เจ้าของนกดำเพื่อนๆไม่ตกใจครับ
เพื่อน เพื่อนไม่สนใจเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันไม่เล่นหรอก
อ๋อเพราะว่าปกติโดยที่เราเคยได้ยินมานกขาวเนี่ย
อืม ครับ
ได้แต่สวยเป็นแฟนซีสวยมีราคาสวยงามแต่ว่าไม่มีความสามารถในการร้องเท่าไหร่
ครับ ใช่ครับแต่บัวขาวเนี่ยเพราะชื่อเขาคือบัวขาว
อืม
เขาสู้จนหยดสุดท้ายอยู่แล้ว
วันนี้สายเลือดไทยเลยนะเนี่ยมา
ตัวนี้สายเลือดไทยแล้วก็เปิดเพลงเพชรบุรีทำให้ทุกครั้งเวลาไปแข่งนกทางนั้นเนี่ยจะมีกองเชียร์ตาม
ครับ ออกกองเชียร์เฉพาะกิจเลย
เฉพาะกิจเลย
ครับอืม
ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบัวขาวก็แข่งอยู่ทางฝั่งนนทบุรีแล้วก็งานถ้วยใหญ่ๆหลายๆงานครับที่จะเห็น
ครับผม ก็คือกวาดมาเนี่ยเห็นบอกว่าเลขตัวเดียวตลอด
เดินเลขตัวเดียวตลอดครับตอนนี้
แล้ววิธีการที่บ่มเขาฝึกเขาปั้นเขาเนี่ยยากไหมครับ
ครับ ก็ผมอันดับแรกก็คือผมจะมีระเบียบในเรื่องของการผ่าซ้อม
ครับ
คือทุกวันพุธกับวันอาทิตย์นกบัวขาวจะได้พาไปซ้อมที่สนามใหญ่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเห็นบัวขาวขึ้นราวให้เราดูกันด้วย
เดี๋ยวให้ดูครับ
ก็คือทุกวันอะไรครับวันอาทิตย์
ทุกวันพุธกับวันอาทิตย์
พุธกับอาทิตย์นะครับ
เขาจะต้องไปซ้อมที่สนามนกครับ
เวลานี่ต้องมีความ
เวลาผมเลือกเที่ยงตรง
อ๋อเที่ยงตรงเลย
ผมต้องการให้ร้อนที่สุด
อ๋อพุธกับอาทิตย์ไปตอนเที่ยงตรง
ใช่
ซ้อมทุก
แดดร้อนๆครับ
ครับผม น
ก็ให้เราให้ทีละประมาณชั่วโมงครึ่งี
่คือ สูตรที่หนึ่ง
ครับ
ที่ขั้นตอนที่หนึ่งที่เราใช้
ใช่ครับก็คือเราให้เขามีความสม่ำเสมอ
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยก่อนช่วงวันธรรมดาที่เขาไม่ได้ไปซ้อม
ครับผม
บัวขาวจะอยู่กรงบิน
อืม
กรงบินเดี๋ยวพี่เดินผ่านข้างบ้านเห็นว่ามีกรงบินลูกของบัวขาวประมาณ6 เมตร
อ๋อ
บัวขาวบิน6 เมตรไปกลับทีละ100 รอบ
100 รอบเลยต้องซ้อมอย่างนี้เลย
นกขวบเดียว
เพื่อต้องการที่เขาแข็งแกร่ง
ที่สังเกตว่ากล้ามเนื้อเขาใหญ่มาก
ใช่ใช่โครงสร้างดีมากสำหรับนกตัวนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าตัวโดยปกติคนทั่วไปจะเห็นอยู่แล้วนะครับถ้านกแฟนซีนกสีขาวนกสีอะไรจะตัวไซส์ไม่ค่อยใหญ่
เนี่ย ถึงเอาตัวนี้มาตั้งให้ดูข้างหน้าครับ
วันนี้ถ้าเทียบกันเห็นชัดเลยนะครับเนี่ย
เหมือนนกกระจอกกับนกเอี้ยงเลยครับ
ตอนนี้เหมือนอดัมเทียบกับคุณต้นได้เลยนี่อดัมป่วยๆตอนนี้อัมพาตครึ่งซีกด้วยที่ใบหน้านี่อาจจะฟังไม่ชัดต้องขอทานอภัยครับ2เทปนี่ลุงตุ้ยบอกเปิดหน้ากากเปิดหน้ากากอย่าปิด
<laughs> อืม
นี่ปากมันเบี้ยวจะลงมาถึงคางแล้วลุงตุ้ยก็ทรมานอดัมเหลือเกินนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวของบัวขาวต่อแต่ว่าเดี๋ยว ไปดูเทคนิคของการที่ขึ้นราวซ้อมก่อนเพราะเดี๋ยวแสงอาทิตย์จะหมด
ได้ครับได้ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราพูดคุยถึงว่าเราฝึกฝนยังไงในเรื่องของรายละเอียดกันต่ออีกทีหนึ่ง
อืม การถนอมรายละเอียดนะครับได้ครับ
ครับผมไปครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมเฮ้ยไม่กล้าหิ้วกลัวเขาตกว่าบัวขาวเราหิ้วบัวเผือกไปก่อนไม่ใช่
บัวเผือกไปด้วยก็ได้ครับ
บัวเผือกนะครับ นะครับ
เดี๋ยวให้พี่อดำแขวนเจ้าตัวเล็ก
บัวเผือกหน่อย
บัวเผือกริมโน้นเดี๋ยวบัวขาวเข้าตรงกลาง
<laughs> บัวเผือก ครับผมได้เลย นี่ โอ้โห
เดี๋ยวลองดูครับว่าบัวขาวตอนนี้เจ้าเป็นไงบ้าง
ไกลหรือเปล่าอดัมมันไปไกลหรือเปล่า
ไกลเกินไปไหมครับเนี่ยให้ไกลอย่างนี้ไหมครับ นี่อยู่บนมือนะครับ โอ้โห เอา
คือเขาต้องเอาใจเจ้าของเขาครับ
นี่ดูฮะ โอ้โห นี่ครับลีลาบัวขาวนะครับ
คือเราล่อให้เขาคึกก่อนใช่ไหม
ครับให้เขาจุดชนวน
อ๋อ
ครับ อันตรงนี้ที่ราวเนี่ยเราก็จะซ้อมกันเกือบทุกวันป่ะครับ
ครับ ทุกวันครับ
อ๋อทุกวันเลยนะครับ
ทุกวันก็คือคุณพ่อก็จะมาดูแลนกตรงเนี้ยบัวขาวจะซ้อมตั้งแต่11โมงเช้าจนถึงบ่าย1โมง
นอกจากเวลาที่เราไปวันพุธล่างวันอาทิตย์แล้วเราก็ยังมีซ้อมแบบนี้กับเพื่อนๆ
ใช่ครับ
สมาชิกในครอบครัวเราอีก
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือทุกวันเนี่ยเขาจะอยู่ตรงเนี้ยถามว่าเราต้องการที่จุดสำคัญที่สุดคือเราต้องการแดดเที่ยง
อ๋อ
แดดที่ร้อนที่สุด
ครับพูดถึงในตัวของบัวขาวซึ่งก็โดดเด่นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วลีลา ก็เดี๋ยวค่อยเห็นกันนะครับตอนนี้ยังไม่ออกนะครับลีลายังไม่ออกแต่ว่าเรื่องของกรงนะครับที่ใส่บัวขาวนี่ก็มีความเป็นเอกลักษณ์
ครับ กรงลูกนี้ซื้อมาในราคา100,000
100,000เลย
ครับ
ไม่รู้ว่า
มีแค่ใบเดียวในประเทศไทยครับ
ผมว่าคุณต้นน่าจะคลั่งไคล้อะไรเกี่ยวกับฮาร์เลย์แล้วเนี่ยเพราะว่าเห็นทั้งผ้าคลุมทั้งตัวกรง
คือ เราอย่างนี้ครับก็อย่างที่เราบอกเล่นแล้วเราต้องเล่นให้สุด
ครับ
เราเป็นนักเลงนกหัวจุกเนี่ย
ครับ
นกเผือกกรงมึก อ่าอันต้องคู่กัน
อ๋อมันต้องคู่กัน นะครับเวลาหิ้วไปเนี่ยก็เหมือนกับรู้ละ
ครับ
ถึงแม้เราจะคุมผ้าเขาก็รู้แล้วว่ากรงอันเนี้ย
อืมใช่ละบัวขาวแน่
บัวขาวแน่นอนนะครับ
ครับเป็นแบรนด์ของเขาเลย
นี่ต้องรอเวลาเขานิดนึงนะครับตอนนี้กำลัง
ครับ ถามว่า
จดจดจ้องจ้องอยู่นะครับ
จดจดจ้องจ้องอยู่
จดจ้องจ้องอยู่ยังไม่ได้ออกสเต็ปนะครับ
ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนๆให้มันอีกสักตัวครับพี่แป๊บหนึ่ง
มีการ ได้เลยครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่ก็คือซุปตาของวงการนกกรงหัวจุกแฟนซีในปัจจุบันนี้ครับแล้วสนามล่าสุดนี่ก็คว้ารางวัลเลขตัวเดียวมาครับในบรรดานกขาวถึงบอกว่าจัดแรงกิ้งเลยตอนนี้นะครับถือว่าตัวบัวขาวเนี่ยคือ อันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่นะครับตัวที่ชนะเขาเนี่ยไม่ใช่สีขาวทั้งตัวครับเพราะนั้นเนี่ยอาดัมขอใช้คำนี้เลยครับว่าเบอร์หนึ่งเมืองไทยปี 2019 คือเจ้าบัวขาวครับถ้าไม่เชื่อต้องหาสีขาวมาปราบบัวขาวให้ได้นะครับว่าจริงหรือไม่จริงนะคุณผู้ชมครับเริ่มเล่นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกสักตัวเพื่อนสมาชิกของบัวขาวจะมาร่วมซ้อมกันด้วยนะครับ ที่คุณต้นพูดไว้ก็คือว่ามีการซ้อมทุกวันพุธและวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรงเลย
ครับ ซ้อมต้องตรงเวลาใช่ครับ
ครับ ตลอดสม่ำเสมอแล้วก็มีการซ้อมกับเพื่อนๆนี่ทุกวัน
อ่าใช่ครับ
วันละประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งครับช่วงเช้าก่อนไปทำงาน
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมครับเทคนิคสำหรับการที่ปลุกปั้นให้บัวขาวเป็นนักสู้ในปัจจุบันนี้
บัวขาวเนี่ยอันดับแรกก็คือว่า เราให้เขาพักผ่อนค่อนข้างจะเต็มพิกัด
ครับ
ก็คือนกที่บ้านเนี่ยพอประมาณสัก6 โมงเย็น
ครับ
นกจะได้นอนตรงเวลามาก แล้วก็เช้าเนี่ยก็คือตื่นตรงเวลาคือทุกอย่างของเขาเนี่ยคือการเลี้ยงนกคือการทำให้ทุกอย่างตรงเวลา
คือมีวินัยเลย
มีวินัยเหมือนนักมวยเลย
ครับ
ครับแล้วก็ บัวขาวช่วงนี้จะแข่งบ่อย
ครับผม
ผมมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าทำให้เขารู้สึกกลับมาแล้วไม่เหนื่อยมาก
ครับ
ก็คือช่วงกลับมาจากงานแข่งสักประมาณ3 วัน
ครับผม
ผมจะไม่ให้บัวขาวออกแดด
อืม
เก็บเลี้ยงอยู่ข้างในไม่ให้ออกแดด
แล้วพวกอาหารวิตามินอะไรมีเสริมอะไรให้บัวขาวด้วยหรือเปล่าครับ
บัวขาวทุกวันนี้กินแค่น้ำกินผมให้นกผมกินน้ำต้ม
อืมครับ
เทคนิคเหมือนนักร้องครับ
ไม่ต้องใส่วิตามินอะไรเป็นพิเศษเลย
ผมให้กินน้ำที่ต้มจากการน้ำร้อน
ครับผม
แล้วก็อาจจะผสมเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรที่ขมๆอะครับไอ
บอระเพ็ดเหรอ
บลไอ ฟ้าทะลายโจร
อ๋อฟ้าทะลายโจรนะครับ
แค่นั้นแหละครับ
แก้หวัดได้
ครับผม
ใช่ครับกินแค่นั้นเอง
ก็พอแล้ว
พอแล้วอาหารก็
แล้วก็อาหารก็ปกติ
อาหารตอนนี้เลี้ยงอาหารทั่วไปปกติครับ
ก็จะเป็น ครับผมโอ้โห เจ้าบัวขาวซุปตาของ วงการเมืองไทยปี 2019 เลยนะ
เก่งที่นกครับอืม
ที่ <laughs> แล้วมีเทคนิคอื่นไหมครับที่ทำให้บัวขาวเนี่ยร้องเล่นอยู่บนราวได้แบบต่อเนื่อง
<laughs> ไม่ได้ มีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือตอนเนี้ยสังเกตว่าบัวขาวเป็นนกเพชรบุรีแต่ณตอนเนี้ยเราอยู่กรุงเทพ
ครับ ครับ
นกสำนวนเพชรเนี่ยมันหาน้อยบนราว
อืมครับ
บัวขาวจะมีเพื่อนอยู่ข้างในซึ่งเป็นนก ทำนองแบบละอูเหมือนกัน อีกจำนวนประมาณ5-6
อืม
ตัว
ก็คือมีทีมสมาชิกขุนพลละอู
ใช่โยนเพลงช่วยเขาอยู่
พ่วน อืม
ทำให้ทุกครั้งเวลาเขาออกไปที่ลาว
ครับ
เพื่อนๆบนลาวจะได้ยินเพลงตะนาวสีมาเลย
โอ้โห
เพลงกระด้วนสำนวนตะนาวสีออกมาเขาก็จะรู้ไอเนี่ยบัวขาว
ครับ เขาก็ได้มาเชียร์กันสนุกสนานเลย
ไม่เหมือนใคร
ครับผม
ครับ
ลักษณะแบบนี้ร้องแบบนี้ราคาค่าตัวประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ราคาในใจตอนนี้เนี่ยที่ภรรยาขอไว้บอกว่าถ้าไม่ได้ราคานี้ขอไม่อยากให้ไปเขาขอไว้แค่ครึ่งล้าน
ครับ ครึ่งล้านเท่านั้นครับคุณผู้ชมแต่ถ้ามาครึ่งล้านนี่ปล่อยแน่นอนเหรอฮะหรือว่าต้องคิด
อืม ถ้ามาครึ่งล้านมาคุยกับแม่บ้านนะครับอย่ามาคุยกับผม
ยังไม่จบใช่ไหมครับครึ่งล้านนี่ยังไม่จบ
ขอดูว่าคนที่เอาไปจะเลี้ยงยังไง
ครับผม
เพราะว่าเป็นห่วงเพราะว่ารักมันมาก
อ๋อเขาอยู่กับเรามากว่าจะปลุกปั้นมาจะเป็นบัวขาวนักรบ
อ่า ครับ
บนราวเหล็กนักรบละอู
คือ ทุกวันเนี้ยบางคนเนี่ยซื้อนกไปเป็นนกแข่งแล้วก็ไปโดบไปอะไรมันมากเกินไป
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็เป็นห่วง เราอยากให้นกตัวเนี้ยที่อายุ1
อืม
ขวบกับ5 เดือน1 ขวบ4 เดือนเนี่ย
ครับผม
เราอยากเห็นวันที่เขาอายุ3 ปี4 ปี
ที่มันแบบเต็มฟอร์มและเป็นผู้ใหญ่
เต็มฟอร์มเต็มพิกัด
ล่ำมาแข็งแกร่งนะครับ
ใช่ครับ เราหวังว่าเขาจะเป็นตำนานได้อีกหนึ่งตัว
โอ้โหนะครับ
อืม
ราคาครึ่งล้านนะครับอ่ะให้รู้กันแค่นี้ครับบัวขาวมีเทคนิคการฝึกนะครับจากคุณต้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ราคาอยู่ที่ 500,000 บาท
ครับ
อันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจนนะครับต้องรอคุยกับคุณภรรยาก่อน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วเรื่องราวของปลากัดนะครับตะกี้เราเกริ่นไปแล้วนะครับว่าคุณต้นไม่ได้เก่งเรื่องนกกรงหัวจุกเดียวมีเรื่องปลากัดซึ่งเราทำไว้อีกเทปหนึ่งด้วยไปตามดูกันได้สำหรับคนที่พลาดเรื่องของปลากัดระดับแชมป์
ครับ
หรือว่าจ็อกกี้หนึ่งเดียวของประเทศไทยเขาทำหน้าที่ทำอะไรอาชีพนี้เป็นอย่างไรไปตามมันได้ในเทปของปลากัดเสื้อตัวนั้นสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เสื้อสีเขียวนี่เรื่องนกนะครับคุณผู้ชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจสมาพันธ์ส่งเสริมสัตว์สวยงามของประเทศไทย
อืม ครับผม
ฝากติดตามในเรื่องของอดัมกับลุงตุ้ยที่ YouTube
ครับ
NOKSPORT Channel นะครับช่วงนี้ถ้ารักอดัมเป็นห่วงอดัมอยากให้อดัมหายจากโรคปากเบี้ยวไวๆ
อืม
ก็ช่วยไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆรับรองอดัมจะหายเป็นปกติโดยเร็วแล้วก็ยิ้มกลับมาสองข้างเท่ากันเพราะตอนนี้ลุงตุ้ยแซวแล้วว่าพิธีกรหนึ่งเดียวที่ยิ้มได้ข้างเดียวเนี่ยคืออดัมดูสิครับเนี่ยยิ้มได้ข้างเดียว <laughs> มันยิ้มสองข้างไม่ได้โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณคุณต้นมากครับครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผม
ยังไง ครับ ตัวนี้ในราคาประมาณ10,000ตอนนั้นเนี่ยปลาตัวนี้ยังไม่ติดรางวัลยังเป็นแค่ลูกปลา
ครับผม
เราก็ช่วยเขาเอามาเลี้ยงจนได้ขนาดพร้อมประกวดตั้งแต่เล็กจนโตสีที่เราเห็นอยู่ที่มาร์คหัวเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลย